โอเคครับก็ P B Card Games นะครับ Discord แวน ดี แซด นะครับหรือว่าแวนยุ่นนั่นเองนะครับก็สวิลารอบสามแล้วนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอ่าน้องบอสชิโอรี่ฝั่งซ้ายนะครับเจอกับ อ่าน้องโอ๊ต พี บี ของเรานี่เองนะครับโดยที่น้องโอ๊ตเริ่มก่อนเริ่มได้เลย
เกมไร อ่านครับ อ่าน
อืมอัญมณี โอเคเจอผมเนาะ ตัวครับ อืม ทิ้งเป็น ทิกสตาร์ครับ ไลท์ครับรีโนจากนั้นอ่าเอเนจี เริ่มหลังได้ชาร์จ สามจี เลย แล้วก็เริ่มหลังครับตัวหนึ่ง อืม คอครับผม เกลดูมิลเลอร์ แบทเทิลเลย แปดพันแวนครับ
ไปครับ ชื่อเลย
ได้ครับ เป็นเกรดสาม
เช็คครับเกรดสอง
โอเคแปดพันตีซ้ำวะตีครับซ้ำครับ
หมื่นห้า หมื่นห้า
จบเกินครับผม
เป็นจวด
ซ้ำครับ
อ่าทิ้งครับไลท์ แล้วก็ Energy Blast ครับก็เหลือศูนย์จวด
โอเค
คิวครับมือเข้าโซ่ เหลือเก็บ อ๋อครึ่งสอง
ที่เอาเข้าโซเป็น อะไรครับ ดูไม่ทันเมื่อกี้
ทิตา
อ๋อโอเคครับผม ต่อเลย
ก็ไล่เกมครับ อ่าแวนบอกว่าไล่เกมได้จั่วหนึ่งแล้วก็สกิลเกมได้จั่วครับจั่วสอง
โอเคโอเค
จั่วสอง ลงครับแล้วก็ลงยุยกัด ปืนแวนนะครับ
หมื่นแวน อีกข้างเท่าไหร่ครับ
อ่าอีกข้างสิบหกครับ
อีกข้างสิบหกงั้นแวนไม่กันครับ
เช็คครับบอก
โอเค
หนึ่งได้
ดาเมจครับเป็นเกรดสองไม่มีทิกเกอร์
สิบหกแวนครับ
สิบหกแวน ไม่กันครับ เป็นเกรดสองครับไม่มีทิกเกอร์
สกิลยูกาโซบาร์เด้งขึ้นมืออันนั้นครับ
เดี๋ยวผม สแตนจั่ว อืม ยังไงดี อ่ะ เอ่อ คิดสักครู่ อืมโอเคทิ้งเนวาน่าครับ อ้อเดี๋ยวก่อน ride เด้งสามจีเป็นหกครับผม อ่ะแล้วก็ทิ้งเนวาน่าครับ ride เรยุ เทคครับ search ทิกสตาร์จากกองมาขอ อืม เอาเป็นตรงนี้ดีกว่า โอเค เอ๊ะ ตรงนี้ดีกว่า โอเค จากนั้นผมคอเป็นคนนี้ครับ skill เมื่อลงครับผมที่ไม่ได้มาจาก deck soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็นใบนี้ครับ หาเพดากอนจากกองกองมา call ครับผม อ่ะเป็นสว่านครับเกรดสาม โอเค battle เลยครับ หนึ่งหมื่นตี van
อ่าหนึ่งหมื่นนะครับ อ่าหนึ่งเช็คได้เข้าครับ
ครับผม
เช็คได้เข้า
โอเคได้ครับเป็นเกรดหนึ่ง อืม สิบห้า van ครับ
อืมปล่อยครับ เจ็ดสองครับ
โอเค สองหมื่นหนึ่ง van ครับผม
อ่าปล่อยครับ เอ็มครับ
โอเคจบ turn ครับ
เทิร์นจั่วครับ มีไซเคิลครับ ไรท์ เอาไซเคิลเหลือศูนย์จั่ว อ่าสกิลแวนครับทิ้งมือหนึ่งใบหยิบเจมขึ้นมือ
โอเค
สกิลครับโซฟาเจมเปิดห้าเอาสองใบ เอาตัดขึ้นก่อน อ่าแล้วก็ลงครับไล่เกมครับอ่าไล่เกมจั่วหนึ่งใบจั่วสองใบก็จากเกมจั่วเป็นจั่วสามใบ
ครับผม
หนึ่งสองสามใบครับก็ลงอืมสิบหก Vanguard ครับ
สิบหก van อ่าให้ดอเทคครับคิวบวกห้าพันเป็นสองหมื่น
สองหนึ่ง van
สองหนึ่ง van อืมไม่กันครับ damage trigger check ไม่มี trigger ครับ
อ่าสี่หมื่นหนึ่ง van ครับ
van ไม่กันครับ
อืมอ่าแป๊บนะครับขอคิดสักครู่อ่า skill ครับ Counter Blast ใต้กองแล้วก็ลุกครับเราจะบวกอีกหมื่นห้า
โอเค
อ่าเช็คนะครับ
เช็คเลยครับ
ครับบอร์ดครับ heal trigger heal หนึ่ง damage
อืม damage trigger check ครับไม่มี trigger ครับเป็นเกรดสอง
แล้วก็อันนี้ตีครับอ่าสิบสามสิบแปดแล้วก็ตกทิกสามแปดครับ
อืม
ผมเรียก skill ผิดอ่ามันมัน heal มัน heal ก่อนอ่ามันต้องจบการต่อสู้ใช่ใช่
เออใช่ครับเดี๋ยวมันจบสู้
อ่ามันจะ heal หนึ่ง dam แล้วก็ ตีเขาเติม
โอเค
ก็ยี่แปดสามแปดครับสามแปด
อืมไม่กันครับ damage trigger check เป็นขี้ครับพาแวน
อ่าจบ turn ครับ
โอเคเชิญผม stand and draw ครับอืมทิ้งมือหนึ่งใบอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเด้งสามจีก่อนเป็นเก้าทิ้งมือหนึ่งใบครับ ride จีวะเทคครับผมเกรดสองเปิดเจ็ดหาเพดากอนหนึ่งใบขึ้นมือจากที่เปิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจอครับเพดากอนอืม ยังไงดี อ่ะ เทคแวนครับทิ้งมือหนึ่งชุบทิกสตาร์และเพดากอนอย่างละใบจะดอกอืมอืมอย่างเงี้ยผมโยนละ <laughs> ไปให้อ่าเพดากอนชื่อต่างสี่ตัวครับ แล้วก็ทิกสตาร์หนึ่งใบคอสโอเวอร์เดสครับผม เป็นสตาร์เวเลน่าอ่ารันทีละเทคนะครับผม
ครับ
เทคแรก ตัวนี้เข้าเป็นไส้ครับ โซบัสหนึ่งเปิดเจ็ดครับ เวเลน่าหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอืมหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้ง แล้วก็สับอ่าเทคใบต่อมาครับผม ตัวนี้เข้าเป็นไส้จั่วแล้วก็เคลือบ อ่าจนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามครับผมจะไม่โดนเลือกจากความสามารถ อืม แล้วก็จ่ายเจ็ด energy ครับ เหลือสองจั่วหนึ่งโอเค คอทิกตากับนี้ก็คอสโอเวอร์เดสครับ เป็นมิลเลอร์ สกิลมิลเลอร์ครับ เอาเวน่าอ้าว มีใบเดียว เอาใบเดียวเข้าครับ เป็นใส่จากดอก <coughs> โอเคครับ อ่า ถ้าตัวนี้อยู่ข้างหน้า ถ้าสตาร์อยู่ข้างหน้า แวนจะบวกหมื่น แวนได้ triple drive แล้วก็ตัวมันบวกหมื่นด้วย battle ครับผม
อ่าไอไอตัวข้างทำอะไรได้บ้างครับไอเกรดสอง
อืม ตัวข้างไหนครับ
ครับเกรดสองทำอะไรได้บ้าง
เกรดสองบอกว่าเมื่อตี ถ้าอยู่ในสถานะคอโอเดสครับ มันจะบวกหมื่น แล้วก็ถ้าผมถอดไส้ที่เป็นเวน่าออก ผมสามารถเลือกจั่วหรือว่า หรือว่าจะ counter charge ก็ได้
โอเคครับ
โอเค แล้วผมเริ่มตีแล้วนะ
ครับได้ครับ
โอเค อันนี้ตีก่อนครับ สองหมื่น ผมถอดไส้ครับ ผม อ่า เลือกเป็นจั่วหนึ่ง
อ่าสองหมื่นนะครับ
ครับผม
อ่าสองหมื่นอ่าหมื่นห้าครับสองแปด
โอเค สตาร์ตีครับสองสามไม่ใช่สองสามสิตัวนี้บอกว่าถ้าเป็นถ้าอยู่ถ้าเป็นไส้มันจะบวกสองพันเวลาตัวที่ข้างบนตีมันจะบวกสองพันตามเกรดคู่แข่ง สองสามบวก บวกหกพันเป็น สองเก้าครับแหวน
สองเก้าครับ แวนสามได
แหวนสามได้ครับ
อืม ปล่อย
โอเค แวนตีครับ สองเป็นสาม skill มติ counter blast หนึ่งครับผม stand คอร์โอเดสหนึ่งใบครับ ผม stand เป็นสตาร์ จากนั้นสตาร์บอกว่าเมื่อลุกโดยความสามารถ van ถ้า อ่า อ่ะ counter blast หนึ่งก่อนครับ ลุก talisman และเพดากอนทุกใบก็คือลุกไอ้นี่ขึ้นมาแล้วก็ จากนั้นถ้าตัวสตาร์มีห้าไส้ครับยิงทั้งกระดานและรีมูฟมาร์เกอร์ทุกใบ
อืม
อ่า แหวนแหวนเป็นสองสามครับสามได้
พีจีครับ ไม่กัด
โอเค triple drive ครับ ใบแรกครับเป็นคิ อืม มีกี่ dam
อ่าสามแดมครับ
งั้นผมลงสตาร์หมดเลยครับ second พี จี third ครับเป็นเกรดสอง อืม อันนี้ตีครับผมสองหมื่นกดถอดไส้ไม่ได้แค่สองหมื่นเลยเดียว
อ่าสตาร์กี่คีย์ครับตอนนี้ สองคีย์
สตาร์สองคีครับ
มีอีเวฟไหมครับหรือว่าตามหน้าแล้วตอนนี้
อ่าตามหน้านี้ตามหน้าตอนนี้เลยครับ
สองหมื่นนะครับอ่ายี่สิบแปดครับให้หมื่นห้า
โอเคสตาร์ครับผมจะเป็น
โทษนะครับอ่าให้ให้ออเดอร์แทนครับหมื่นห้าเหมือนกัน
โอเคสตาร์ตีครับเมื่อกี้สองเก้าได้ trig เป็นสามสิบเก้าครับสอง trig
อ่าปล่อยครับ แดมหนึ่งขีพลังแล้วก็ต้องเล่นอะไรไปหมดแล้ว
โอเคจบ turn ครับผม
เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นจั่ว เดี๋ยวที่ โซน่าไลท์จั่ว อ่าทิ้งมือครับหยิบเจม นี่ครับบาสเจมเปิดห้า โอ้โห เป็นไง อ่าคิดสักครู่นะครับ
ได้ครับ
แหวมือเท่าไหร่ครับตอนนี้
มือผมมีแค่เจ็ดใบครับ
ใบ อืม ลงคิวด้วย โอ้ยเหี้ย
อืม
ขึ้น ลงลงแล้วก็ไล่เกมครับตัวหนึ่งตัวสองตัวสามครับ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม อืม
ไอตัวข้างแดมนี้ใช่ตัวลุกไหมครับ แต่มันสะท้อน
อ่าใช่ครับใช่ตัวลุก
โอเคโอเค อืม
อ่าเริ่มครับ แปดแวนการ์ดครับ
อืม สักครู่นะครับผมรีตัวกล้องก่อนมองไม่เห็น โอเคข้างไหนตีก่อนนะครับข้างนั้นใช่ไหมหมื่นแปด
ทางกองตีก่อนครับหมื่นแปด
โอเค ให้ดอเทคครับเป็นสองหมื่นสาม
อ่าข้างนี้ตีครับ ยี่สิบสามสามหมื่นหนึ่งครับ
สามหมื่นหนึ่ง อ่า หมื่นห้าแล้วก็ เอา กระจก intercept ครับเป็นสามหมื่นสาม
ครับ แล้วก็แวนตีครับอ่าสาม ยี่สิบสามแล้วก็ตัว หน้าเป็นยี่สิบสามแล้วก็บวกอีกสองหมื่น เป็นสี่หมื่นสามสี่หมื่นแปดครับ แล้วก็ skill gem ครับ counter blast แล้วก็ blast บิลิต้า อ่าใบนี้ครับ
โอเค พีจีครับผม ทิ้งเกรดสอง
เช็คครับเช็คครับ front พลัง แล้วก็บอร์ด
โอเค
แล้วก็จบการต่อสู้ counter blast ใต้กอง ลุกครับ อ่า ยี่สิบแปดกับยูกะครับสามหมื่นหก
อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ตัวไหนตีนะครับ
ข้างกองตีครับสามหมื่นหก
อืม สามมันหก หนึ่งคิด
อ่าคีย์เดียวครับใช่
damage trigger เช็คครับ โอเค ตายเลย
อ๋อ โอ๊ตชนะไปใช่ไหมโอเค
ครับ
ของโอ๊ตที่สีชมพูก็คือของน้องก็สีแดงใช่ไหมของน้องบอส
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคก็มีแต่ภาพนะครับไม่มีอะไรนะครับเพราะไม่มีผลต่อที่หนึ่งก็ถือว่า ได้อ่าครั้งแรกนะครับแข่งแวนยุ่นขอบคุณมากที่เข้ามาหวังว่าเดือนหน้ามีโอกาสจะเข้ามาอีกเนาะ
โอเคครับ ผมเห็นมือสวยมากเลยผมเลยปล่อยท่ากาวซะเลย
<laughs> อ่าครับ เออ
เปิดห้าใบ พลิกทั้งห้าใบเนี่ยเล่น
<laughs>